ไม่เป็นการเสียเวลาครับพบกันเลยนะครับลิฟสุพจน์ออยธนา
ลมมาจอยลมมาจอยดูสิเธอมาจะใส่ลมมาจอยเมื่อเราได้มาเห็นตามตา
เออ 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 เออเออเข้าข้างหน้าเลยเออ เริ่มบ่จอยเริ่มบ่จอยอ้าว
เธอมาจะใส่ลมมาจอยเราได้มาเห็นตามตา ทำเหมือนหัวหลักหัวต่อ
น้ำพริกครับน้ำพริกน้ำพริกแมงดาครับมีแมงดากับน้ำพริกอุ้ยเขาขายกันอยู่เหรอ น้ำพริกเอ่อกระปุกละสิบห้าบาทครับอย่างนี้ถุงละยี่สิบบาทแมงดาตัวละสิบสี่บาทครับคุณยายจ๋า
ครับผม
ใช่ครับหอมหอมมากฉุนมากเลยคุณยายถ้าไม่
หอม โอ้ยคุณยายดมขนาดนี้คุณเอ้ย
ถ้าเกิด ถ้าเกิด
เป็น
ตาแม็กแซบ
แซ่บแซ่บแซ่บทั้งช่อง
แซ่บ
โอเค
เราชาวตลาดยิ่งเจริญสตาร์แม็กแซ่บทางช่องเย้
อ่ะพี่ถือ
ฮะอะไรเหรอลิฟ
อ่ะพี่ถือบ้างเดี๋ยวพี่เขาเตะ
อะไรเหรอลิฟ
เออ
ให้ลิฟมันจะดีเหรอ
ขวาขวาขวา เฮ้ยเฮ้ย